ครับก็มีประเด็นที่สอบถามอาจารย์อ๊อดมานะครับสำหรับข้าวเก่า นะครับข้าวเก่าที่เก็บไว้ ระยะเวลานานสิบปีเนี่ยนะฮะ รับประทานได้หรือไม่นะครับ ก็มีการรับประทานโชว์โชว์กันไปแล้วนะฮะ ก็ต้องบอกลักษณะนี้ก่อนนะครับข้าวเป็นสารเขาเรียกว่าสารอินทรีย์ นะเมื่อมันจะต่างจากก้อนหินต่างจากเหล็กนะฮะซึ่งเป็นสารอนินทรีย์นะฮะอันนั้นเก็บ ไว้ได้ในระยะเวลานานได้นะครับแล้วก็ข้าวเองเนี่ยก็เอามาใช้ในการรับประทานเพราะฉะนั้นของที่รับประทานต้อง สะอาดแล้วก็ปลอดภัยนะครับ ข้าวปลอดภัยครับแต่ว่าถ้าข้าวที่เก็บระยะเวลานานสิบปี ต้องตรวจสอบให้ละเอียดนะครับสมบัติทางกายภาพเปลี่ยนสีของข้าวเปลี่ยนแน่นอนนะครับและที่สำคัญข้าวเป็นแหล่งอาหารชิ้นดีของแมลงตัวเล็กๆนะพวกมอด พวกแมลงหนูหรืออะไรต่างๆพวกนี้นะครับที่เข้าเข้ามากินข้าวที่เก็บไว้นานมากเพราะฉะนั้น การเก็บรักษาเวลานานจะใช้สารเคมีในการช่วย สารเคมีที่ มีความปลอดภัยที่จะช่วยรักษา ข้าวที่เก็บระยะเวลานาน แต่ไม่ใช่นานถึงสิบปีเนี่ยนะฮะที่นิยมใช้ก็จะมีพวกเมทิลโบรไมด์นะครับซึ่งมีลักษณะเป็นเป็นควัน นะครับพ่นเข้าไปเพื่อที่จะ กำจัดมอดกำจัดหนูหรือ แมลงต่างๆที่มากินข้าวอีกตัวหนึ่งก็คือสารกลุ่มฟอสฟีน นะครับสารกลุ่มฟอสฟีนซึ่ง ที่เขานิยมใช้ก็เช่นพวกอลูมิเนียมฟอสไฟต์ พวกไอฟูมอะไรพวกนี้นะครับซึ่งพวกนี้พ่นเข้าไปนะครับมอดอะไรต่างๆก็จะตาย นะครับหนูก็หนีหมดไม่กล้าเข้าใกล้นะครับแล้วก็พวกนี้เนี่ย เปอร์เซ็นต์การตกค้างน้อยมากนะครับนักวิทยาศาสตร์ทดลองแล้วว่ามันปลอดภัยรวมถึงเชื้อราอะไรต่างๆนะครับก็จะลดลงนะครับ ถ้ามีการพ่นอบลมควันอย่างสม่ำเสมอ ก็จะไม่มีแมลงไม่มีหนูไม่มีอะไรมาเกี่ยวข้อง นะครับแต่ถ้า การเก็บรักษาไม่ดีนะครับสิ่งที่ตามมานอกจากมอดนอกจากแมลงนอกจากหนูที่เข้ามากัดกินข้าวแล้วก็นำมาซึ่งเชื้อโรคแล้วเนี่ยจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าเชื้อราครับ เชื้อราที่อันตรายมากและเป็นเชื้อราที่ก่อมะเร็งก็คืออัลฟาท็อกซิน อัลฟาท็อกซินเนี่ยชอบมากๆเลยก็คืออาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตก็คือพวกแป้ง พวกถั่วลิสงเนี่ยถั่วลิสงเนี่ยอันตรายมากญี่ปุ่นจะ concern นะครับจะระมัดระวังมากเกี่ยวกับอัลฟาท็อกซินเพราะเป็นเชื้อราที่ทำให้เกิดมะเร็ง ตรงนี้ต้องมีการตรวจสอบนะครับ พวกผลไม้อบแห้งหรืออะไรพวกนี้อัลฟาท็อกซินเขาเขา strict มากต่างประเทศ strict มาก ข้าวสิบปีนะถ้าจะส่งไปขายเมืองนอกเนี่ยต้องผ่านการตรวจหนักเลยเราจะต้องเสียมีค่าใช้จ่ายที่ต้องเสียมากขึ้นนะครับพวกปลาแห้งขนม แห้งนะฮะหรือ วัตถุที่เก็บนานๆนะครับนะฮะก็จะมีความเสี่ยงในเรื่องของการเกิดอะฟลาท็อกซินอะฟลาท็อกซินเนี่ยไม่มีสีไม่มีกลิ่นเรามองไม่เห็นนะครับเวลาเรารับประทานเข้าไปมันจะยังไม่เกิดผลในระยะแรก แต่จะเกิดผลในระยะสุดท้ายท้ายๆก็คือเป็นมะเร็ง นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการหลีกเลี่ยง ไม่ให้ได้รับผลกระทบจากจากอะฟลาท็อกซินของข้าวสารอาหารแห้งที่เก็บระยะเวลานานๆก็คือจะต้องเป็น สดใหม่นะครับระยะเวลาไม่นานมากนะครับมีการเก็บรักษาที่เหมาะสม นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าต่อต้าน รัฐบาลแต่ว่าด้วยความเป็นห่วงนะครับว่า ท่านรัฐมนตรีที่ทานข้าวเก่าแล้วก็สีเปลี่ยนแล้วเนี่ยนะฮะ คงต้องตรวจเช็คสุขภาพนิดหนึ่งอันดับที่หนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ถ้ามีกลิ่นนะฮะเริ่มมีกลิ่นเนี่ยก็แสดงว่าเป็นเป็นจุดเริ่มต้นของอะฟลาท็อกซินหรือว่าเชื้อราที่จะมานะครับเพราะฉะนั้นตัว สิบปีของการเก็บข้าว กับ สิ่งที่เราจะพยายามเอามา value added หรือว่ามาทำมูลค่าเพิ่ม กับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นข้างหน้าเนี่ยต้องชั่งน้ำหนักให้ดีอาจารย์อ๊อดแนะนำให้ตรวจอย่างละเอียดแล้วก็ชั่งน้ำหนักดูว่ามันคุ้มกันไหมนะครับกับต้องต้องตรวจแทบจะ ทุก ทุกถุงอะทุกกิโลกรัมอะนะครับนะฮะแล้วก็การสร้างความมั่นใจให้กับคนที่จะซื้อข้าวที่เก็บไว้นานสิบปีเนี่ยออกไปใช้ประโยชน์เนี่ยนะครับต้องชั่งน้ำหนักให้ดีนะครับอันนี้ก็เป็น ความคิดเห็นของอาจารย์อ๊อดนะครับ